สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีแต่ไม่ยกมือไหว้เนาะ ที่นิสัยเสียมาก สวัสดีค่ะ 4 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ มาเปลี่ยนที่นอนกันว่านอนไหน นอนแถวนี้แหละค่ะ เผอิญว่ามาเที่ยวเล่นกับเนเน่ มาเที่ยวเล่นหาน้องเนเน่ค่ะ หาพี่เนเน่ ที่เรียกเขาว่าพี่เนเน่ เขาเพิ่งจะกลับมาพากันแว้นมอไซค์มานะ เพราะว่าหน้าก็เลยมันนิดนึง มันมากเลยอะเพราะว่าจี้ใส่หมวกกันน็อกเนาะ แว้น พากันแว้นบิ๊กไบค์
Small bike.
แว้นกันเลยค่ะ แว้นเสร็จเพิ่งกลับจากบ้านพี่ชายพี่สาวก็หิวข้าว กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ก็ไม่อร่อยเท่าไหร่
กินใช่ไหม
ก็เลยอยากกินผัดกะเพราเซเว่น อันนี้คือน้ำชาที่จี้อยากกินเนาะ อันนี้ก็มีเสวย มีมะกอกอะไรนะ อยากกินอะอยากกินมากเลยอะน้ำลายไหลเลยอะ
เอาไปจีนดำให้หน่อย
อันนี้ก็คือลอดช่องสิงคโปร์นะคะ อันนี้ก็คือถั่วดำสาคูถั่วดำใส่มะพร้าวอ่อน แล้วก็มีมันต้มของเซเว่นอร่อยที่ชอบกิน แล้วก็จะเป็นกะเพราหมูของเซเว่นเหมือนกัน จี้จะไม่กินอันสดนะคะ จี้จะชอบกินที่มันอยู่ในช่องฟรีซอะค่ะ ที่จะชอบกินที่มันอยู่ในช่องฟรีซอะก็เลยจะมากินให้เพื่อนๆดูกันเนาะนี่มันปาไป1 นาทีกว่าแล้วยังไม่ได้กินเลยมัวแต่คุยกินไปคุยไปเนาะเพราะว่ามีน้องๆถามว่าจี้อยู่ไหนตอนนี้จี้อยู่อีสานเลยค่ะจี้ไม่ลงสุรินทร์เหรอจี้ไปไปมามาเดี๋ยวจี้ก็ลงใต้ลงขึ้นกรุงเทพจี้อยู่ไม่เป็นที่หรอกค่ะ เพราะว่ามันมีธุระบางทีก็ไปไม่มีธุระก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้คือจี้ยังเดินทางไปไหนไม่ได้ เพราะว่า
เอาช้อนไหน
จี้ยังเดินทางไปไหนไม่ได้ เพราะว่ารถจี้เอาไปแต่งเนาะมันยังไม่เสร็จค่ะ มันก็เลยต้องใช้รถมอไซค์มอไซค์มันก็เครื่องใหญ่อยู่นะคะ ก็บิดอย่างเดียวค่ะ บิดอย่างเดียว เป็นรถคาร์ทรถผู้ชายอะแต่มันก็มันดีนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าไงอะมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งแต่ได้ขี่มอไซค์นะได้รับลมนะคะ แต่แดดร้อนมากที่จะเป็นลมที่ไม่เคยอยู่ไทยช่วงฤดูร้อนนะคะ อยู่ไทยแต่ช่วงฤดูหนาว อากาศเย็นๆของไทยนะ ปีนี้แหละที่ได้อยู่ไทยยาว คืออยู่ยาวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ยาวได้เล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเออได้อยู่ถึงเทศกาลช่วงมะม่วงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เคยอยู่เนาะแต่อยากจะบอกว่า สุดยอดอากาศ บางทีอยากจะแก้ผ้าเดินก็มีนะคะ แต่ไม่ถ้าไม่เกรงใจคนดูนะ อายเขาเลยแหละเรื่องของเรื่อง มันร้อนมากค่ะ
แก้ผัวดูทุกวัน
อืม
<laughs>
กะเพรา เซเว่น
ทำไมป่านนี้จันยังไม่กลับมาอีกนะ
แล้วไม่กลับไปทำงานแล้วเหรอ กลับอยู่ค่ะ ช่วงนี้ยังไม่เสร็จธุระก็เลยยังไม่ได้กลับ มาตั้งแต่สิงหา ไม่ใช่ มาสิงหากักตัว2 อาทิตย์ หลังจากกักตัว
ผมขอโทษนะครับ
ก็หมดสิงหาไปแล้ว
ผมขอโทษ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำลงไป
ที่ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องมากเลยนะ ที่เข้ามากดติดตามให้จิแล้วก็มากดคอมเมนต์ให้จิ กดไลค์ให้จิ ที่ทำอะไรผิดพลาดเยอะขอโทษด้วยนะคะแล้วก็เกรงใจมากๆเลย แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆ
คุณคิดเป็นแค่นี้เหรอคะคุณสงกรานต์ คุณ กับครอบครัวคุณคิดเป็นทำเป็นอยู่อย่างเดียวคือใช้เงินบ้านของคนอื่น
คลิปจิอ่ะ อาจจะไร้สาระอาจจะยอดติดตามน้อยหรือผู้ดูน้อยแต่จิไม่
ไลฟ์สไตล์
ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ที่ทำในตัวของตัวเองเนาะ ที่อยากกินแบบไหนอยากอยู่แบบไหน แต่กับข้าวที่ทุกคนบอกว่าทำผิดขั้นตอน การทำกับข้าวที่บอกเลยนะ ไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่มีผิดไม่มี ขั้นตอนแรกต้องใส่นู่นขั้นตอนแรกต้องใส่นี้อะไรเงี้ย ไม่มีค่ะทำออกมาเรากินได้ก็โอเคแล้วเราทำออกมาคนอื่นกินด้วยได้ก็โอเคแล้วค่ะ
นะสไตล์ใครสไตล์มัน
ทุกอย่างมันต้องลงมือทำอะค่ะ
ไม่สไตล์ใครสไตล์มัน
รสชาติของแต่ละคนกินไม่เหมือนกันบางคนกินหวานบางคนกินเค็มบางคนกินเผ็ดบางคนกินจืด ทุกคนกินไม่เหมือนกัน บางคนนะ แต่สำหรับจิ เป็นคนกินรสจัด แล้ว
อะไรเอาพูดต่อไปดิ
ในชีวิตจิเองอะ อยากทำแบบไหนอยากกินแบบไหนจิก็อยู่แบบนั้น จิไม่เคยไปดูถูกการทำกับข้าวของใคร แล้วจิก็ไม่เคยแบบว่าอู้คุณทำกับข้าวออกมาไม่น่าทานเลยนะคุณทำกับข้าวมา คุณผิดตรงนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
Say no เนี่ย
มันไม่ใช่ค่ะไม่ใช่จริงๆอันนั้นคือปล่อยไป มันเป็นวิธีของเขาอะค่ะ ลิงตัวใหญ่อยู่ข้างจีเนี่ยเดินไปเดินมาบางทีก็รำคาญเหมือนกันนะคะ
มันก็เอาของเลย ใช้แต่ขี้อยู่ก็ ไม่เห็นรบกวนหยิบเอง
แล้วก็ จีไม่ได้บังคับให้ใครมาชอบจีแล้วก็จีอะ ไม่เคยไปเกลียดใครแล้วก็ไม่เคยไปว่าให้ใคร จีก็อยู่ของจีอย่างเงี้ย
อะไรของเจ้าเนี่ยอันนี้ของควายมั้ง
คุณค่าที่เราแคร์คนที่ควรแคร์มี มันก็บอกว่า เราแคร์คนที่เขาแคร์เราก็พอแล้วเราอย่าไปแคร์คนทั้งโลก เราแคร์คนทั้งโลกไม่ได้หรอกค่ะ จีตั้งแต่กลับมาเนี่ยอ้วนมาก อ้วนมากจริงๆ หมดแล้วค่ะ คุณจีเปิดอันนี้ไม่ได้อะ เปิดขนมหวานไม่ได้ค่ะ คุณมาเปิดให้จีหน่อยค่ะ อันนี้เป็นมันต้มนะคะ8 นาทีแล้ว ชีวิตคนเราจะทำให้คนอื่นเขารักเราทั้งโลกมันเป็นไปไม่ได้หรอก หอม
อะไร
มีที่เปิดขนมหวานไม่ได้ค่ะ
อันไหนบ้างที่ไหนสองเลยเหรอ มีสองเลยเหรอ
อันเดียว มันอร่อยอะคุณ
ไม่ใส่ฟันอ่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ มันอร่อยมาก หอม9 นาทีแล้ว จี้ขอโทษนะคะ คลิปยาวมากอ่ะ คือจี้อัดคือจี้อยากจะเอาสัก7 นาทีก็พอแล้วอะไรเงี้ย คือเกรงใจคนดูอะไรเงี้ย เมื่อก่อนหน้าไม่มีสิวเลยนะ กลับมาไทย ใส่แมสใส่นู่นใส่นี่ ก็ปล่อยมันไป เคยเป็นมากกว่านี้อีก อร่อย ที่ชอบกินชาเนี่ยนะ อร่อย ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินต่อก่อน พี่จะบอกอะไรให้ มาอยู่เมืองไทยอ่ะเซเว่นอ่ะของกินอร่อยอร่อยทั้งนั้น แล้วตลาดคนขายของข้างทางอ่ะก็อร่อย จะไม่ให้อ้วนเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ กินอิ่มนอนอุ่นเรื่องอ้วนช่างมันเนาะ แต่ก็รักษาสุขภาพกันเอาเนาะ โอเคค่ะจะไปกินต่อแล้วจะได้อาบน้ำนอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ